อีโก้คืออะไร อีโก้มันคือศัตรูที่จะคอยขัดขวางทำให้เราไม่สามารถเติบโตได้ และถ้าเรามีอีโก้ที่มากเกินไป เราก็จะไปไหนได้ไม่ไกลครับ สวัสดีครับ ผมฟ็อกนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Study Wealth ช่องที่จะพาคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับโลกธุรกิจและการพัฒนาตัวเอง หากใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์ให้ Study Wealth เราด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชวนคุยกันในเรื่องของอีโก้กันนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปอีโก้คืออะไร แล้วทำไมมันถึงเป็นศัตรูของเรา ทำไมมันถึงคอยขัดขวางการเติบโตของเรา อีโก้เกิดขึ้นได้ยังไง ต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าอีโก้มันคือความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าให้คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ความมั่นใจในตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้ามันมากเกินไป มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างและตัวเราเองก็ได้ครับ อย่างที่บอกไปครับว่าอีโก้มันคือความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไปและเป็นความเชื่อมั่นแบบผิดๆ มันจะคอยบอกคุณเสมอว่า คุณเก่งแล้ว ความคิดของหมอนั่นน่ะมันผิด ความเชื่อของหมอนั่นน่ะมันผิด คุณสิเป็นคนที่ถูกต้อง นี่แหละครับก็คือเสียงของอีโก้ แล้วถ้าเรายิ่งฟังมันมากเท่าไหร่ ยิ่งปักหลักเชื่อมันมากเท่าไหร่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วครับ เราจะไม่มีแรงกระตุ้นในการที่ทำให้เราเติบโต และมันจะคอยขัดขวางทำให้เราปิดหูปิดตา แล้วก็ปิดใจ เพราะว่าเราคิดว่าตัวเองนั้นดีที่สุด และ feedback ของคนอื่นที่คนอื่นส่งมาให้ตัวเรานั้น มันเป็นสิ่งที่แย่ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับเรา เราจึงไม่เปิดรับและเอามาพัฒนามัน แต่นั่นน่ะอันตรายมากเลยครับ เพราะจิตใจและความคิดของเรา มันจะกลายเป็นความหยิ่งผยอง และความภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนมาคอยตำหนิคุณ ตำหนิผลงานของคุณ อีโก้มันจะคอยบอกคุณว่านายเก่งตายแหละ ที่คอยมาวิจารณ์งานที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉัน นี่แหละครับ อีโก้มันจะทำให้เราปิดหูปิดตา และมันจะคอยพูดย้ำๆเสมอกับเราว่า เรานี่แหละเก่งที่สุดแล้ว เก่งแต่อยู่ในหัวของตัวเองนี่แหละครับ พอเราเป็นแบบนี้ รู้ตัวอีกทีเราก็ด้อยกว่าคนอื่นไปมากแล้วครับ เพราะณเวลาที่คุณปิดหูปิดตา ปิดการเรียนรู้ใหม่ๆ คนอื่นก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วล่ะครับ นั่นแหละครับ มันทำให้คุณไปไหนได้ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่ นี่เองก็คือความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของอีโก้เลยครับ แล้วทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ลักษณะของคนที่มีอีโก้สูงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง และทุกคนก็ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่าเรามีข้อไหนใกล้เคียงไหมเพื่อจะได้เอาไปทบทวนแล้วก็เอาไปปรับใช้กันดูครับ จริงๆมันน่าจะมีเยอะมากกว่านี้ครับ แต่ผมได้สรุปไว้ สาม ข้อหลักๆครับผม คุณมีแนวโน้มที่จะมีอีโก้สูง ถ้าคุณมีความเห็นกับทุกเรื่อง หมายความว่ายังไง หมายความว่าแบบคุณเห็นอะไร คุณได้ยินอะไร คุณก็อยากแสดงความคิดเห็นกับทุกเรื่อง อยากจะแสดงความเห็น อยากจะวิจารณ์ อยากจะตำหนิติชม ซึ่งอันที่จริงการจะมีความเห็นมันก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นแบบว่ามันขั้นหนักมาก หนักจนอยากแสดงความคิดเห็นกับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะได้ยินอะไรก็อยากพูดอยาก อยากวิจารณ์ด้วย มันแสดงให้เห็นว่าเจตนาของคุณเนี่ยไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นครับ แต่เจตนาของคุณเนี่ยเป็นการเสนอหน้าเข้าไปครับ แล้วการเสนอหน้าคืออะไร การเสนอหน้าคืออยากให้คนฟัง อยากให้คนสนใจ แล้วทุกคนก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากฉัน นี่คือสัญญาณแรกของคนที่มีอีโก้สูงนะครับ นั่นก็คืออยากมีความเห็นกับทุกเรื่อง อยากจะเสนอหน้าเข้าไปมีส่วนร่วมกับทุกเรื่อง ข้อที่สองครับ คุณมีแนวโน้มที่จะมีอีโก้สูง ถ้าคุณไม่ชอบความสำเร็จของคนอื่น ข้อนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ มันคือการที่คุณไม่อยากเห็นคนเก่ง คนอีโก้สูง เขาไม่ชอบคนเก่งครับ โดยเฉพาะคนที่เก่งกว่าเขา แบบไม่ชอบเลย ไม่อยากเห็นนะ ไม่อยากรับรู้เลย คนอีโก้สูงจะเป็นประเภทแบบนี้เลยครับ หรือถ้าเขารับรู้ขึ้นมา เขาก็จะหาทางติ ทางว่า หรือว่าทำให้คนที่เก่งกว่าเขานั้นด้อยลงครับ เช่นแบบว่าไอ้หมอนี่มันบ้านรวยกว่าฉัน มันได้โอกาสดีๆกว่าฉัน เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันเรียนจบสูงกว่าฉัน ต่างๆนานาครับ หรือไม่ก็เป็นคนในครอบครัวกันเองเนี่ยแหละครับ ที่ไม่ชอบเห็นความสำเร็จของ เรา ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะปกติเลยนะครับ เขาเรียกว่า อ่า เป็นอีโก้จากความใกล้ชิด เอาง่ายๆเลยก็คือคนที่เป็นคนในครอบครัวเราโตมาด้วยกันกับเราเนี่ย จะมีอยู่สองแบบหลักๆครับ แบบที่หนึ่งก็คือตอนเราประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะยินดีกับเราแบบสุดชีวิตเลยครับ แต่อีกแบบก็คือเวลาเราประสบความสำเร็จมา เขาก็จะเอออห่อหมกไปทั่วครับ แล้วก็ ไม่ได้สนใจความสำเร็จของเราเลยครับ ค่อนข้างที่จะไปแนวในทางอิจฉากันเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าทำไม อ่า ทำไมคนแปลกหน้าเนี่ยเขาถึงยินดีกับความสำเร็จของเราจัง แล้วทำไมคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวเราเนี่ย เขาถึง ได้ไม่สนใจความสำเร็จเรา เพราะสำหรับคนใกล้ตัวเนี่ย คนใกล้ตัวที่เขามีอีโก้ที่สูง เขาจะยอมรับได้ยากมากครับ ที่ เขาจะปักหลักเชื่อได้ยากมากที่ว่าคุณนั้นสำเร็จแล้ว เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเขาทำใจเชื่อได้ยากว่าเรากับเขานั้นมาจากจุดเดียวกัน และเรานั้น ไปได้ไกลกว่าเขาครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นจึงไม่ค่อยได้สนใจในความสำเร็จของคุณสักเท่าไหร่ครับ เขาแบบไม่ชอบเลยความสำเร็จของคุณ และนี่คือสัญญาณของคนอีโก้สูงอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือไม่ชอบความสำเร็จของผู้อื่น ส่วนข้อที่สาม ง่ายๆ แล้วก็ชัดเจนสำหรับคนอีโก้สูงเลยนะครับ นั่นก็คือ คุณเป็นฝ่ายที่ถูกเสมอ ถูกทุกอย่างครับ อันนี้พูดสั้นๆก็น่าจะเข้าใจนะครับ ก็คือคนที่มีอีโก้สูงเนี่ย เขาจะปิดหูปิดตา ไม่ยอมรับฟังคำพูดของใครเลย คือเขาถูกทุกอย่าง เขาเป็นจุดศูนย์กลางของโลกครับ อย่างน้อยก็คือในโลกของเขา เขาไม่เคยทำผิดเลยครับ เขาไม่เคยตัดสินใจผิด เขาไม่เคยทำตัวไม่ดี เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความผิดของคนอื่น และนี่ก็คือสามสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณนั้นมีอีโก้ที่สูงมากเกินไปครับ ไหนใครมีข้อไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนที่ฟ็อกจะไปกันนะครับ ตอนนี้ ทาง Study Wealth เราได้มี Community Discord กันแล้วนะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องของ Community เดี๋ยวฟอกจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็มาพูดคุยกับฟอกกันได้ครับ ส่วนวันนี้ฟอกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ